สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เรามาทะเลแถวบ้านนะคะ ใกล้ๆกับ หมู่บ้านของเรานะคะ วันนี้วันแรกนะคะ ที่ออกมาทะเลใกล้กับหมู่บ้านนะคะ เหมือนกับ ที่เดิมนะคะ เหมือนกับปีที่แล้วนะคะ สถานที่ นี่ ดูบรรยากาศค่ะ ทุกคนค่ะ
Però si sta bene qua, vero? No, guarda c'è quest'aria fresca.
นี่ค่ะทะเลก็ร่มนะคะ ก็มีสุดสายเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มันอยู่ใกล้หมู่บ้าน ก็จะเยอะหน่อย ที่นี่เดฟินนะคะ สถานที่นี่ ดูค่ะ น้ำจะไม่ใสเท่า ตรงที่วานไปอาแชร์ ที่นี่จะหินไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ หินที่เป็นเศษหินเล็กๆนะคะ จะไม่เยอะเท่าไหร่ เหมือนกับที่เราไปครั้งที่แล้วนะคะ ที่ไป ตั้งแคมป์อะไรนะคะ นี่สถานที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยววานพาทุกคนไปดูนะคะ ฝั่งไป เราจะไม่เล่นน้ำนะคะ อะไรที่ทะเลเราจะเล่นน้ำอยู่ตรงสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละ มัสซิโมสวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับป๊าป๊า วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่มีแดด จะเป็นครึ้มๆหน่อยค่ะ แต่มีลม ดูมีคลื่นแรงเลยค่ะ เมื่อวานไม่มีคลื่นแรงเห็นไหมคะทุกคน มาเป็นวันที่2แล้วค่ะ ตรงนี้ที่เดิม นี่ก็คือทะเลติดแถวบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ วันละ18 ยูโรค่ะ 3 คนเรา ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะคะ เข้ามาข้างในสระว่ายน้ำแล้ว เราจะไม่ลงทะเลนะคะ น้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เราก็เลยมาอยู่ เข้ามาข้างในเล่นสระว่ายน้ำค่ะ นี่ข้างในสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะ ที่เรา เลือกไว้นะคะ ประจำ เหมือนกับปีที่ผ่านมานะคะ ทุกคน มัสซิโมก็ใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว มัสซิโมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ มัสซิโมจะลงไปว่ายน้ำในสระแล้วค่ะ บ้านก็จะลงไปว่ายน้ำกับมัสซิโมเหมือนกัน นี่แหละ บรรยากาศภายในนะคะ ตอนนี้เช้าอยู่นะคะ 10 โมงเช้า คนไม่เยอะเท่าไหร่ คนจะมาเยอะช่วงประมาณ 11 โมงครึ่งนะคะ เต็มสระเลย วันนี้เรามาก่อน มาเช้าก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ ภายใน นะคะ ทะเลติดกับบ้านเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ นำภาพมาฝากนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้านะคะ วันก็จะมา ทะเลทุกวันเลยกับครอบครัวนะคะ ช่วงเช้าเราก็กลับไปทานข้าวเที่ยงบ่ายโมงนะคะ ที่บ้านเรา สวัสดีค่ะ